สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่วันนี้มีอดีต กับน้องเมม memory คนดีคนเดิมค่ะ รู้ไหมว่าวันนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นวันที่เปลี่ยนโฉมเศรษฐกิจไทยไปตลอดกาล วันนี้มีอดีต ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน พศ สองพันห้าร้อยสิบแปด หรือคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งเป็นวันเปิดทำการวันแรกของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เซ็ต The Stock Exchange of Thailand อย่างเป็นทางการ ก่อนหน้านี้ประเทศไทยยังไม่มีตลาดซื้อขายหุ้นที่เป็นระบบ นักลงทุนต้องพึ่งพาการซื้อขายนอกระบบ ซึ่งมีความเสี่ยงสูง ตลาดหลักทรัพย์จึงถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางการลงทุน ช่วยให้ธุรกิจระดมทุนและสร้างโอกาสให้ประชาชน สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจผ่านการลงทุนในหุ้น วันแรกของการเปิดทำการมีบริษัทจดทะเบียนเพียง สามสิบ บริษัท แต่ปัจจุบันตลาดหลักทรัพย์มีมูลค่าหลายล้านล้านบาท และเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศ ทุกวันนี้ตลาดหลักทรัพย์เป็นกลไกสำคัญของเศรษฐกิจไทย มีนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศเข้ามาซื้อขายหุ้นทุกวัน มันไม่ใช่แค่แหล่งลงทุน แต่ยังสะท้อนภาพรวมเศรษฐกิจของประเทศ นอกจากนี้การลงทุนผ่านตลาดหุ้นยังเปิดโอกาสให้คนทั่วไป สามารถสร้างความมั่นคงทางการเงินได้ และแนวคิดเรื่องออมเงินให้งอกเงยผ่านการลงทุน ก็เริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ จากวันแรกที่มีเพียง สามสิบ บริษัท สู่ตลาดการเงินที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยไปข้างหน้า รู้อดีตต่อยอดอนาคต อยากย้อนเวลาต้อง Time Machine แต่ถ้าอยากรู้เรื่องอดีตแค่กดไลค์กดแชร์และติดตามวันนี้มีอดีตนะคะ แล้วพบกันใหม่เดือนพฤษภาคม เอ๊ะ ก็พรุ่งนี้แล้วสินะ See ya นะ บ๊ายบาย